ค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในช่องออมสตอรี่ค่ะ วันนี้จะมารีวิวผักอบกรอบที่ฮิตเมื่อหลายเดือนที่แล้วค่ะ และตอนนี้ก็ยังฮิตเช่นกันค่ะ
อืม
นี่ค่ะ นี่คือผักอบกรอบค่ะ
อืม
เฮียจะลองกินอันแรกแล้วค่ะ นี่ก็คือถั่วฝักยาวค่ะ
อืม
ลองกินค่ะ
รสชาติเป็นไง
ถั่วฝักยาวไม่แข็งค่ะ ไม่แข็งค่ะ กินได้เพลินๆเลยค่ะ
อืม
อันนี้คืออะไรน่าจะขนุนเนาะ
มัน
อันนี้ก็คือมันนะคะลองกินมันกันค่ะ เริ่มความขมเริ่มมาแล้ว เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบกินผักอยู่แล้วไง
อืม
อันนี้ก็เริ่มแข็งแล้วค่ะ แต่ก็อร่อยดีนะคะ กินค่ะ เนี่ย ผักอบกรอบวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมารีวิวแต่เห็นว่ามีคนซื้อมาค่ะ ค่ะ นี่คือมันคือรสชาติมันจะเริ่มแข็งแล้วก็อร่อยค่ะ แต่มันไม่ค่อยหวานนะคะ ยี่ห้อนี้มันไม่ค่อยหวาน
อืม เป็นแบบเป็นผักอบของไทยไม่ใช่
มัน คือเป็นผักอบกรอบของไทยแต่ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรไม่แปะยี่ห้อด้วย
อืมของนี่ของ ชื่อยี่ห้อเนี่ย
ชื่อยี่ห้อแม่สมคิด
อืม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ลองกล้วยบ้าง ลองกล้วยค่ะ บ้างนะคะ ว่ามันจะอร่อยไหม ครับยังเคี้ยวอย่างอื่นไม่หมดเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวลองกินอีกคำนะคะ
มีอะไรหลายอย่างอันนี้มันม่วง ลองมันม่วงอันนี้ขนุน นี่แครอท
กล้วยอร่อยสุดเลยค่ะ
อืม
กล้วยอร่อยมากเลยค่ะ
อืม
ติดปัจจัยแล้วอะ
อืม
แล้วนี่ก็คือขนุนค่ะ แต่ผักอบกรอบยี่ห้อนี้เหมือนไม่ค่อยหวานนะคะ แต่ว่าสำหรับเราว่าก็คือเหมือนไม่ค่อยเราเพราะชอบกินหวานไง แต่หวานเกินก็ไม่เอานะเลี่ยนใช่ค่ะ
อืม
อันนี้มันจะเหมาะกันสำหรับคนลดน้ำหนักเลยค่ะ
ใช่
ผู้ที่ไม่ชอบกินหวานทั้งหลายอะซื้อยี่ห้อนี้ได้ค่ะ
กล้วย
ขนุนก็อร่อยค่ะ ขนุ
อันนี้แครอท
นก็อร่อยค่ะ มาลองชิมแครอทกันบ้างค่ะ อันนี้แครอทใช่ไหมใส่แครอท เมื่อกี้ลิ้นรับรสไม่ชัดค่ะเพราะว่ามันมีผักอื่นกลมด้วยไง
อืม
น้ำผักอบกรอบยี่ห้อนี้คืออร่อยนะคะ แต่ว่าเพียงว่ามันหวานน้อยไง มันหวานน้อยสำหรับผู้สูงอายุทั้งหลายค่ะ <laughs> อันนี้ค่ะแบบ ดูถ้ามันจะไม่ค่อยมีรสชาติ ผักส่วนแครอทอบกรอบก็คือไม่มีรสชาติค่ะ จืดเลยจืดชืดเลยค่ะ มันก็ลองอันนี้ หากัน แต่ปกติไม่เคยเป็นคนลองกินมันม่วงค่ะ
อืม
แข็งจริงๆค่ะ เพราะมันม่วงแข็งมากค่ะ มันม่วง
อันนี้มันสีเหลือง
มันสีเหลืองก็คือมันก็พอ อร่อยอยู่ค่ะแต่มันก็เริ่มแข็งละอันเนี้ย แข็งจัด <laughs> กินไปกินมาก็เริ่มชินแล้วนะคะเริ่มกินได้แล้วเพราะว่าฟันน่าจะเริ่มแข็งแรงขึ้นนะคะ
อืม อืม อร่อย
แล้วถ้าใครไม่ชอบกินหวานอย่างเช่น ผู้สูงอายุอะไรหรือว่าเป็นคนที่ไม่ชอบกินหวานอะไรอยู่แล้วก็คือซื้อยี่ห้อนี้ได้นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ยี่ห้ออะไรคะแม่
แม่สมคิด
ยี่ห้อแม่สมคิดค่ะ อร่อยมากอะค่ะ ตอนนี้กำลังกินมันม่วงดูซิว่ามีผักอย่างอื่นให้รีวิวไหมนะ
มีอะไร มีอะไรให้รีวิวอีกนี่อะไรเผือกอันนี้เผือก
เนี่ย อันนี้ลองกินเผือกกันบ้างค่ะ อันนี้ไม่พูดอะไรเยอะๆแล้ว
อืม
เผือกไม่แข็งเลยค่ะจะกรอบ รสชาติก็คือมีความหอมๆนิดๆนะ ตอนกินมันจะ
ใช่
แต่ว่าปกติอะเป็นคนที่ไม่ชอบกินผักอยู่แล้วไง
อันนี้ขนุน
อันนี้ลองกินขนมกันบ้างดีไหม หรือกินไปแล้ว
ไม่รู้
ไม่รู้อะแต่ลองชิมอีกรอบก็แล้วกันนะ
ชิมมะระไหม
ก็มีรสชาตินิดนึงอะค่ะ
ลองชิมมะระด้วย
แล้วรอบนี้
เขาจะได้รู้
เป็นผักที่อันนี้คือผักที่ไม่ชอบที่สุดค่ะคือมะระค่ะ
อืม
ไม่เค็ม
จะชิมดูว่ามันขมไหมใช่ไหม
ยังเราไม่ได้
<laughs> กัดริมริมก็ได้กัดริมริม
เอาใหม่ก็แล้วกันโอเคไหม
อืม
ถ้ากินกลางๆคือขมขมแน่
ขนุนขนุนอร่อยนะขนุนอบกรอบ
ๆว้ายขมมากค่ะ
<laughs>
มะระขมมากเลยอ่ะ
นี่นี่นี่กระเจี๊ยบ
ลองกระเจี๊ยบบ้างค่ะ คนที่ไม่ชอบกินผักอบกรอบถ้าใครชอบกินผัก อันนี้แล้วก็ไม่ชอบกินหวาน
มะระก็จะขมขม
มะระโคตรขมเลย
อันนี้
กระเจี๊ยบก็ได้อยู่
อันนี้รากบัว
อันนี้ แต่ถ้ากระเจี๊ยบก็ได้อยู่นะคะ
อืม
ก็ลองชิม
รากบัวรากบัว
ลองชิมรากบัวกันบ้างค่ะรากบัวก็ไม่แข็งนะ
อืม
แต่ก็ไม่มีเดี๋ยวลองชิมใหม่อะ เหมือนเดิมเลย ไม่มีรสชาติค่ะ แต่ส่วนใหญ่ผักอันนี้นะอบกรอบยี่ห้อนี้คือรสชาติมันจะคล้ายๆกันหมดเลยเดี๋ยวบางทีขมบ้างไม่มีรสชาติบ้างบางทีก็หวานอะไรเงี้ย
รสชาติเป็นธรรมชาติไง
อันนี้ก็คือเป็นรสชาติธรรมชาติค่ะ เขาไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ
อืม
ให้มันเป็นรสชาติธรรมชาติก็อร่อยดีนี่แต่เราไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วใช่ไหม
อือหือนี่เอาไหมกล้วยตาก
อันนี้กูไม่เกี่ยวกับคลิปจ้า
อืม
โอเค อันนี้ก็คือรีวิวหมดแล้วค่ะ อันที่ชอบที่สุดก็คือกล้วยค่ะ เพราะว่าชอบกิน เป็นคนที่ชอบบวกกับว่าเป็นคนที่ชอบกินกล้วยอยู่แล้วค่ะ
อือหือ
แล้วลองมาที่ชอบก็คือขนุนค่ะ
อืม
ลองที่ชอบมาอันดับสามก็คือมันที่มันเป็นสีเหลืองอะค่ะ
มันสีเหลืองใช่ไหม
มันสีเหลืองค่ะแต่ปกติเป็นคนไม่ค่อยกินผักอบกรอบอยู่แล้วนะ กินแต่น้อย
อือหือ
เออเออเดี๋ยวนะอันนี้จะลองให้แม่มาชิมบ้างค่ะ ไปชิม ไปชิมเลย ไปชิม โอเค รอบนี้ออกจากกล้องแป๊บไปนั่ง
อืมบ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
อืมอย่าลืม อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ช่อง ช่อง
ช่องออมสตอรี่ค่ะ
อืมบ๊ายบาย
บาย